สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ตอนนี้ถ่ายบรรยากาศให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ เช้าของวันที่ 13 นะครับ วันศุกร์ ตอนนี้นะครับ ฝนเริ่มจากตี 3 มานะครับ ตี 3 มา ณ ตอนนี้นะครับ ยังบ่หยุดตกกันเลยนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตอนนี้ก็นำลงมาอย่างหนักนะครับ คุณพ่อคุณแม่ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ ตอนนี้ให้ระวังน้ำป่าไหลหลากนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ให้ระวังน้ำป่าไหลหลากกัน คิดว่ามื้อนี้ฝนจะตกทั้งวันเลยนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 13 นะครับ วันศุกร์ที่ 13 นี่เป็นภาพบรรยากาศที่แอดวิไลได้นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ ให้ระวังนะครับ มื้อนี้บ่รู้ว่าอีหยังจะเกิดขึ้นนะครับ เอาครับ ให้กำลังแรงใจคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ประสบภัย บ่ว่าอยู่จังหวัดใดก็ตามนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกภาคของเมืองไทยเฮานะครับ ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ให้เบิ่งสิ่งเบิ่งของ ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานให้ดีนะครับ ด้วยความห่วงใยจากวิไลให้โชคนะครับ เอาภาพบรรยากาศสดๆ มาให้เบิ่งกันนะครับ เอาให้ระมัดระวังนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางนะครับ ด้วยรถด้วยลานะครับ ใช้ถนนหนทาง ถ้าฝนแฮงเกินไปก็ให้หยุดพักเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้หยุดรถพักดีกว่านะครับ เฮาอย่าเดินทางต่อไป เพราะว่าอากาศมันบ่แน่นอนนะครับ บ่รู้ว่าถนนจะขาดบ่นะครับ เอาให้ระมัดระวังให้ดีนะครับ จังใดเฮาก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ 16 กันยายนนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ครับ หลังเฮาเบิ่งภาพบรรยากาศ ฝนกระหน่ำลงอย่างรุนแรงนะครับ มื้อนี้แอดวิไลก็บอกในต้นคลิปแล้วว่า มีตัวเลขแนวทางที่เด็ดมาฝากนะครับ นั่นก็คือเลขล็อกสาย ผอ. ครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 ครับ ตอนนี้ฝนก็ซาลงแล้วนะครับ เอาครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ฝากแชร์ออกไปเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ ได้มาเดี๋ยวนี้นะครับ มีผู้หวังดีจากแอดวิไลนะครับ เพิ่นได้ส่งล็อกสาย ผอ. มาให้นะครับ ล็อกนี้นะครับ เพิ่นเคยได้มาตลอดนะครับ FC ถือว่าล็อกเอาอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะขอบอกความชัดเจนกับ FC คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ คือในคลิปนี้บางท่านนะครับแอดวิไลปล่อยไปอาจจะถามหาว่าบ่มี หลักฐานเก่ามาอ้างอิงบ่นะครับก็คือเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะครับเพราะว่ามันเป็น 2-3 ทอดต่อเนื่องมาแล้วนะครับเพราะว่า เพิ่นได้มาแบบลับๆนะครับตัวนี้ ก็คือ เพิ่นมาแบ่งปันแนวทางให้ทางแอดวิไลนำมาเสนอฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่ซื่อๆไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานเก่ามาอ้างอิงได้นะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่เข้าใจตามนี้นะครับก็คือล็อก เลขล็อกสายผอ.นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้ตลอดนะครับ เพิ่นก็เลยว่าอยากเอามาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันเอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ เลขล็อกสายผอ.งวดประจำวันที่16กันยายน นะครับเอาถ้าแนวทางเดินต่อเนื่องนะครับแอดวิไลก็จะติดต่อ กับ ผู้เพิ่นเอาแนวทางมาให้แอดวิไลนะครับเพราะว่าได้เบอร์เพิ่นไว้แล้วนะครับเพิ่นได้ส่งมาแล้วก็แอดวิไลก็ได้เบอร์เพิ่นไว้แล้ว นะครับถ้าแนวทางเพิ่นเดินต่อ เลขล็อกสายผอ.นี่ แอดวิไลก็จะนำมาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่อย่างต่อเนื่องกันเลย นะครับบ่เรื่องสถิตินะครับบ่ต้องถามหาเพราะว่าเพิ่นว่ามันเอามายากเพิ่น คือมันเป็น2ทอดแล้วนะครับ FC นี่เพิ่นเลยเอามาแบ่งปันแนวทางนะครับ และการแนวทางนะครับ แอดวิไลเช็คเบื้องแล้วนี่เลขล็อกสายผอ.นี่น่าติดตามครับเพราะว่ามันมีแค่6ชุด 6ชุดแค่นั้นนะครับ แต่ว่าผู้เพิ่นส่งมาให้บอกว่า มันเป็นบนล่างเด้อพ่อวิไลนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ เฮามาเบิ่งกันก่อนนะครับ อาจจะมี
ย่าก็นอนโรงพยาบาลตอน
ชุดใดแน่นะครับ เริ่มแรกครับเขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ24ครับ ต่อไปครับ23 29ต่อไปครับ97ต่อไปครับ98ต่อไปครับ มีเหล็กเบิ่นนำนะครับ FC 99 99 นะครับ แนวทางคือแอดวิไลบอกนะครับ เป็นล็อกบนล่างนะครับ ล็อกบนล่าง เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คือแอดวิไลบอก เพิ่นให้มาแบบใด แอดวิไลก็ต้องนำเสนอแบบนั้นนะครับ เบิ่งให้ดีนะครับ เลขล็อกสาย ผอ. บนล่างนะครับ มาเบิ่งนะครับ เพิ่นมีเน้นย้ำมาให้พร้อมนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เน้นย้ำนะครับ เพิ่นเน้นย้ำมาสองคู่นะครับ วงกลมมาให้สองคู่เลยก็คือ 29 ครับ คู่แรก คู่ที่สองครับ ก็คือ 97 97 นะครับ เอา เรียบร้อยนะครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับ ถือว่าชัดเจนนะครับ แนวทางนะครับ แอดวิไลจะทวนอีกรอบหนึ่งเป็นเลขล็อกสาย ผอ. นะครับ 16 กันยายน 2567 แนวทางบนล่างนะครับ บนล่าง มีครับ 24 23 29 97 98 99 นะครับ วงกลมมานะครับ สองคู่เน้นๆ นะครับ 29 กับ 79 29 กับ 79 ล็อกสาย ผอ. นะครับ บนล่างนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ มักชอบคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอพิจารณา เอามาฝากมาต้อนกันช่วงบ่ายๆ นะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆ กันแล้วนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 13 กันยายนครับ 2567 เดี๋ยวแอดวิไลจะไล่สำนักที่ยังบ่สรุปนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ จะสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ ไปเรื่อยๆ ติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยายนครับ 2567 สำนักที่ FC คุณพ่อคุณแม่รอคอยนะครับ จะสรุปมาถืกอกโดนใจบ่นะครับ รอติดตามกันนะครับ คลิปนี้แอดวิไลจะจากลากันไปกับแนวทางตัวเลข เลขล็อกสาย ผอ. 16 กันยายน 2567 สุขๆ หมานๆ กันสุผู้สุคนครับ อยู่ดีมีแฮง ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ